มีปัญหาหูตึงครับไม่ค่อยมีใครอยากคุยกับผมหรอกคุยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ แต่ตอนนี้นะครับกลับมาได้ยินชัดเจนเลยครับเหมือนได้หูใหม่เลยคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ผมมีปัญหาการได้ยินมานานแล้วครับคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับเขาต้องพูดดังๆบางทีตะโกนใส่เราไอ้เราก็คิดว่าเขาตะคอกใส่เราเราก็น้อยใจอะเนาะเหนื่อยครับเหนื่อยคนพูดก็เหนื่อยผมคนฟังผมก็เหนื่อยอะไรนะอะไรนะแบบเนี้ยบางทีตอบผิดตอบถูก ผมอะไปโรงพยาบาลนะกว่าจะได้คิวตรวจกว่าจะได้เครื่องเดือนสองเดือนพยายามหาในอินเทอร์เน็ต search ดูอันไหนดียี่ห้อไหนดีก็ซื้อมาลองไม่ได้เรื่องใช้ไม่เท่าไหร่พังประกันไม่มีแต่มันจะมีแพงๆหลักหมื่นโหไม่ไหวครับเราไม่มีปัญญาซื้อเนาะ Good Price มีหน้าร้านเปิดมา หกเจ็ด ปีแล้วมีสินค้าหลากหลายให้เลือกผมก็มาใส่เครื่องเนี่ยเนี่ย เขาตรวจเช็คแล้วว่าเครื่องเนี่ยเหมาะกับผมเสียงดังฟังชัดเขารับประกันตั้งปีหนึ่งอะครับผมก็เลยลองมาใช้ดูนะ ผมได้ยินชัดเจนเลยเสียงชัดมากไม่ต้องตะโกนแล้วไงแค่บางทีนะมากระซิบกระซิบเนี่ยโอ้โหผมได้ยินเลยสุดยอดเลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคาเสียงดังชัดเจนผม confirm เลยครับ